เอาเนี่ย แม่โทรศัพท์ผมอยู่ ไหน จริงเปล่า เอ้ เรียบร้อย พังอย่าไปกด มันไม่เอาสิ โอ้ พังเอาขึ้นไปรีบขึ้น มันโทรศัพท์มันอยู่ในน้ำไม่ได้ โอ้หมด
สวัสดีค่ะ เข้าครัวยั่วเธอวันนี้นะคะ จะพาทุกคนไปหาหอยขมมาแกงอ่อมนะคะ นี่ อันนี้เป็นดอกผักปอดนะคะ แล้วก็มีต้นกล้วยงามๆทุกคนเครือใหญ่มากๆเลยนะคะ อยู่ที่สวนของเราเองนะคะทุกคน ไปจ้ะ ได้เวลาหาหอยกันแล้ว วันนี้นะคะ มีสมาชิกเพิ่มขึ้นมาก็คือเป็นลูกชายแล้วก็น้องหมานะคะทุกคน น้องมีตังชอบเล่นน้ำมาก คือเราไปที่ไหนนี่ต้องมีตังต้องไปด้วยตลอดถ้าลงน้ำชอบ สรุปมีแม่หาคนเดียวนะคะ หอย ลูกก็เล่นน้ำ น้องหมาก็เล่นน้ำ นี่ได้แล้วหอยกาบ คือตั้งใจจะมาหอยขมนะคะทุกคน แต่ว่าหอยขมคือปีนี้ทำไมมันมีน้อยมากอะปกติแล้วมันจะเยอะนะคะ ลงไปแป๊บเดียวก็ได้มา เป็นกอบเป็นกำแล้ว อันนี้คือมีแต่หอยกาบ ไม่รู้หอยขมไปอยู่ไหนหมด อันนี้เป็นคลองข้างบ้านเรานะคะ คือบ้านเราอะอยู่ติดคลองเลยทุกคน ปีนี้น้ำจะแห้งหน่อยนะคะ มันก็จะมีตรงที่น้ำลึกน้ำตื้นนะคะทุกคน นี่ได้อีกแล้วตัวหนึ่ง โยนใส่กระมังไป ดูลูกชายค่ะ ไม่ได้สักตัวค่ะ เล่นน้ำนอนคว่ำนอนหงาย มีตังก็ว่ายน้ำเล่นจ้า ไปแล้ว ไม่สนใจใดๆทั้งที่สิ้น คือมีคนเคยถามว่า เฮ้ย ไม่กลัวเหรอ ไม่กลัวปิง ไม่กลัวงูเหรอในคลองอะไรเงี้ย คือคลองนี้นะคะทุกคนก็อยู่มาตั้งแต่เด็ก ตั้งแต่เกิดเลยก็คือบ้านอยู่ติดคลองเลยนะคะ วันดีคืนดีก็น้ำท่วมบ้าน ตอนเด็กๆนี่คือแบบขนของหนีน้ำท่วมบ่อยมาก หาต่อไปค่ะทุกคน นานๆจะโผล่มาสักตัวหนึ่ง งมไปเรื่อยๆ นี่ได้แล้วหอยขม อุ้ยตัวใหญ่มากเลยตัวนี้ โชว์สักนิด อันนี้เราย้ายฝั่งมาหาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เราจะไปหาตรงตื้นๆนะคะทุกคน เวลาเรานั่งงมเนี่ยมันจะไม่ท่วมหัว เนี่ยทุกคนคือถ้ามันมีมันตัวใหญ่มากนะ แต่ว่ามันจะหายาก เนี่ยดูหอยขมตัวใหญ่มากทุกคน หาไปเรื่อยๆนะคะ ย้ายมุมนั้นมุมนี้ เพราะว่า ตรงไหนที่น้ำมันลึกเราก็จะไม่ไปนะ จะหาตรงตื้นๆ น้ำมันไม่มิดหัวเวลาที่เรางมนะคะ นั่งหาไป คลองอันนี้นะคะทุกคน มันจะ น้ำจะไหลไปรวมกับคลองใหญ่นะคะ อันนี้จะเป็นคลองเล็กๆ แต่บ้านเราอยู่ติดคลองเลย นี่ได้อีกแล้วทุกคน 2ตัวพร้อมกัน ตัวใหญ่กับตัวเล็ก แต่ว่านานๆจะได้สักที อ่ะ มาอีกแล้วจ้ะ ตัวช่วย ยังดีนะคะ มีเพื่อนคุย ตัวช่วย อันนี้ยังว่ายน้ำไม่ค่อยเป็นนะคะทุกคน ต้องใส่เสื้อชูชีพ ไม่ได้สักตัว แม่ได้อีกแล้ว นี่ค่ะ ระหว่างนี้ก็หาไปเรื่อยๆนะคะ แต่มีน้องที่เขามาหาปลา เขาบอกเขาเจองูมั่งเจออะไรมั่ง แต่ตั้งแต่ปุ้ย ลงน้ำบ่อยๆ ก็ยังไม่เคยเจอนะคะ แล้วปลิงก็ไม่เคยมีนะคะทุกคน คลองนี้ ไม่เคยมีปลิง ก็ว่ายเล่นตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว ไม่ได้กลัวอะไร นี่ งมไปเรื่อยๆค่ะทุกคน ตรงนี้เริ่มไม่ค่อยมีแล้ว ย้ายที่ค่ะ ต้องไปหาที่ใหม่ สนุกสนาน โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเราต้องย้ายไปลงที่ใหม่อีกที่หนึ่ง มาดูกันว่าจะมีหรือเปล่า ตอนนี้น้องพีทนะคะ ลูกชายยังไม่รู้ตัวนะคะ ยังไม่รู้ตัวว่าตัวเอง ลืมอะไรไว้ในกระเป๋า นี่ไปลงอีกที่หนึ่งค่ะทุกคน ตรงนี้ก็น้ำตื้นๆนะคะ แหวกเข้าไปในดง ได้หอยโข่งมาตัวนึง แหวกเข้าไปในดงผักปอดนะคะ ผักปอดเมื่อก่อนก็ไม่มีนะทุกคน แต่ว่าพอน้ำท่วมเขาก็จะไหลมากับน้ำเต็ม ตรงนี้คือหาสักพักหนึ่งนะคะทุกคน ได้ประมาณ2ตัว เกาะไปกับแม่ ลูกชายมีความสุขกับการเล่นน้ำ แต่ก็ไม่เคยให้เขาลงเล่นคนเดียวนะคะ ถ้าไปไหนก็คือไปกับแม่ตลอด ลงน้ำก็แม่จะลงด้วย ถ้าไม่มีผู้ใหญ่ลงก็จะไม่ให้เขาลงคนเดียวนะ นี่นอกจากมีคนแล้วก็มีน้องหมามาอีกแล้ว เนี่ยทุกคนตรงนี้ไม่มีเลย ได้มาอีกตัว ปกติคือแบบงมไปคลำไปนี่คือจะเจอแบบว่าครึ่งชั่วโมงเนี่ยคือพอได้แกงแล้ว อันนี้ปุ้ยใช้เวลานานพอสมควรนะคะ ย้ายไปย้ายมา 3-4 ที่ ไม่มีทุกคนชวนกันขึ้นแล้ว ไม่มีเลย อ้าว มีตัง เห็นแม่ขึ้นก็จะขึ้นด้วยนะคะ แม่รอด้วย มีตัง <laughs> ขึ้น ย้ายที่อีก ที่สุดท้ายนะทุกคน ย้ายมา3ที่แล้วไปที่ที่4 นี่ ทางลงก็จะทุลักทุเลนิดนึงนะคะ ค่อนข้างชัน เอาแม่ลงมาก่อน เดี๋ยวแม่ต้องรอรับลูกชาย ระวังลื่นด้วย ลงไม่ได้อีก แล้วตรงนี้นะคะทุกคนเมื่อก่อนเนี่ยคือจะมีหอยกาบเยอะมาก เราก็กะว่าอ่ะไม่ได้หอยขม ไปดูหอยกาบก็แล้วกัน ได้มาแล้ว คือได้แค่นี้แหละทุกคน <laughs> ได้มา 2-3 ตัว มีตังมาอีกแล้ว เนี่ย มีตังเธอชอบเล่นน้ำมาก แม่ก็หาไป คือไม่ค่อยมีเลยอะทุกคนแปลกใจมากเลย หอยปีนี้ หายากมาก ก็งมต่อไปนะคะ ลูบๆคลำๆ บางทีก็ได้ตัวตายมั่ง ว่ายน้ำเล่นละ ไม่มีละหอย หาเท่าไหร่ก็ไม่เจอเลย แถวนี้ ได้มาถึง10ตัวแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ ตรงเนี้ย แม่จะข้ามไปดูอีกฝั่งหนึ่งว่ามีไหม แต่ว่าปรากฏว่ามีแต่ก้อนหินนะคะ แม่ก็เลยเล่นกับน้องหมาเลย จะข้ามไปงมอีกฝั่งหนึ่งมีแต่ก้อนหินก็เลยเปลี่ยนใจไม่ไปแล้ว วินาทีนี้แหละทุกคน น้องเพิ่งจะรู้ตัวนะคะ ว่าลืมโทรศัพท์ ไว้ในกระเป๋าอ่ะ คือเล่นมาเป็นชั่วโมงแล้วอ่ะ แม่ก็แบบว่าทั้งตกใจแล้วก็แบบโมโหนะทุกคน แต่ว่าดูหน้าน้องเขาคือเขาตกใจมากกว่าเราอ่ะ แม่ก็เลยไม่อยากจะด่าเขา ไม่อยากจะว่าเขาแรงนะคะ เนี่ยทุกคน แล้วแม่ก็คือไม่มีอารมณ์หาละหอย คือกลับบ้านอะไรเงี้ย ก็ชวนกันกลับบ้าน ไม่เอาไม่หาละหอย คือแบบว่า ทั้งโมโห ทั้งเสียดายโทรศัพท์อะทุกคน ทำไมลูกไม่ยอมเอาออกจากกระเป๋าก่อนลงน้ำอะไรเงี้ย เนี่ยทุกคนคุ้มไหม หลังจากที่เราได้หอยมาแล้วนะคะ ทุกคนเนี่ยมีแต่ตัวใหญ่ๆเลยถ้ามีอ่ะ แต่มันหายาก เราจะมาล้างทำความสะอาดนะคะ ล้างทำความสะอาด เพราะว่าเขาจะมีดินมีอะไรอยู่นะคะ ทุกคน ล้างให้สะอาดเลย แล้วก็เราจะแช่น้ำไว้1คืนนะคะ โดยใส่ พริกแห้งลงไปเพื่อให้เขาแบบระคายเคืองอะไรเงี้ย เขาจะได้คายดินออกมา อันนี้เราทิ้งไว้1คืนแล้วนะคะ อีกวันนึงเราถึงมาทำการแกงแล้วทุกคน สับก้นหอยจ้า นี่ สับยากเหมือนกันนะ ก้นหอยกลัวโดนมือก็กลัว <laughs> สับก้นหอย ให้หมดทุกตัวนะคะ อันนี้เราแกงรวมกันเลยนะทุกคน ทั้งหอย ขมหอยกาบนะคะ เรามาเตรียมเครื่องกันเลยนะคะ อันนี้เราจะตำข้าวเบือก่อนนะคะ ข้าวเบือก็คือข้าวเหนียวเอาไปแช่น้ำ สักพักหนึ่ง แล้วก็มาตำให้ละเอียดเลยนะคะ มันจะทำให้ แกงเราข้นๆเหนียวๆ นี่ พอเริ่มละเอียดแล้วนะคะ เราจะใส่เครื่องลงไปก็คือหอมแดงกับพริกสดลงไปก่อนนะคะ โขลกไม่ต้องละเอียดมากนะคะทุกคน พอหยาบๆก็พอแล้ว จากนั้นใส่ตะไคร้ลงไปจ้ะ เรียบร้อยนะคะ อันนี้เราจะแกงในกระทะนะคะทุกคน ยังไม่ต้องเปิดไฟนะคะ ใส่หอยลงไปก่อน นี่รวมมิตรจ้ะ หอยขม หอยจุ๊บ หอยกาบ เสร็จแล้วนะคะ ใส่เครื่องข้าวเบือนะคะ เอาน้ำใส่ก่อนนะ มันจะได้ไม่ติดกระทะนะทุกคน ใส่ผงชูรสลงไป น้ำปลาร้าลงไป นี่ จากนั้นคนๆก่อนนะคะ ให้ข้าวเบือละลาย แล้วก็เปิดไฟได้จ้า เปิดเตาแก๊สช่วงแรกๆนะคะ ทุกคนเราต้องคนมันนิดนึงนะ เดี๋ยวข้าวเบือจะติดก้นกระทะทำให้กระทะไหม้นะคะ คนไปสักพักหนึ่ง แล้วก็ปิดฝาไว้ให้หอยสุกนะคะ พอหอยสุกดีแล้วนะคะทุกคน อันนี้เติมน้ำปลาไปนิดหน่อยนะคะ ขาดเค็ม พอหอยสุกดีแล้ว เรามาเตรียมผักใส่กันเลยนะคะ ผักก็จะมีผักชีลาวนะคะ มีใบแมงลัก ใบชะพลู ขาดไม่ได้เลยทุกคน ใบชะพลูกับแกงหอยเข้ากันมาก แล้วก็ต้นหอมซอยนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ผักเยอะๆก็อร่อยนะทุกคน เพราะว่าหอยมันได้น้อย <laughs> เราก็เลยเน้นผักเยอะนะคะ เรียบร้อยนะคะทุกคน เดี๋ยวเตรียมตักเสิร์ฟใส่ถาดนะคะ นี่ค่ะทุกคนเรียบร้อย แกงอ่อมหอย 1 ถ้วยแลก iPhone 1 เครื่อง คุ้มไหมจ๊ะ